Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักที เดินเข้าปาร์ตี้มีสาวเข้าไปเช็ค คนไหนก็ดูดี คนนี้ก็ตรงสเปค เดินเครื่องเต็มที่รุ่นนี้ไม่มีเก๊กจีบสาวเรื่องใหญ่เรื่องอายเรื่องเล็ก เอาไปเช็คเอาไปคุยแล้วก็ยิ่งแปลกใจเธอเต้นเธอตายผู้ชายน้ำลายไหลอยากชนกันกับเธอสักครั้งได้ไหมอะ เอ้ยเธอดูสุขภาพดีโอ้ยแม่ของนมแบบนี้เอ้ยเธอเอานมมาดื่มในปาร์ตี้ เต้นเบาๆระวังน้ำหกนะคนดีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีนมแบบนี้เจอแล้วต้องรีบซดนมสดซิงซิงพูดจริงไม่ประชด
อ่ะพอนะเดี๋ยวได้กันนะพอ อ่ะขอบคุณครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับสุดบ่ายวันละสองชั่วโมงนะไม่มีแล้วนะ โยกหัวก็ได้โยกหัวก็ได้ อ้าว จ่ายตังค์มาแล้วอย่าให้เสียตังค์เปล่าไปกินให้หมดกินหมดหรือยัง สุดหล่อสักหนึ่งคน ไม่ต้องหล่อที่หน้าตาก็ได้ครับหล่อที่จิตใจก็ อ้าวนั้นบอกพอแล้วนั้นพอพอแล้ว อ่ะเอาไปมาม่า ได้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  เฮ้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  คิดถึงจังหวะโอ้ โอ้ออกมาด้านหน้านิดหนึ่งให้พี่ๆเห็นหน้าน้องๆคนที่โชคร้ายตกรอบอดได้หลังหน่อย พี่มายืนบนบนนี้เลยบนนี้เลย ปรบมือให้กับน้องเขาหน่อยครับ แล้วครับเสียงปรบมือจบลงแล้วเสร็จครับ
เอาไป
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคมาต่อเลย
อ่ารอบต่อไป
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจ
คิดถึงจังหวะ
โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไง
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เดินมาทางนี้หน่อยเดินมาทางนี้หน่อย อ่า สาวน่ารักคนแรกของพี่ตกรอบแล้ว ขอโทษเสียใจด้วยครับอ่าปรบมือให้เพื่อนๆด้วยอ่ะ ขณะนี้เหลืออยู่แปดคนแล้ว
แล้วถ้าเป็นวงกลมแบบเป็นวงกลม
น้องตองกับน้องนี้ยังเข้าลุ้นอยู่เฮ้ยดวงดีจริงๆเลยนะเนี่ย อ้าวก็เออเออ ขยับทางนี้หน่อยขยับทางนี้หน่อยเดินมาทางนี้หน่อยเดินมาทางนี้หน่อยเออ เออ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ไม่มีจืดชืดไม่มียืดยาไม่มีน้ำน้ำมันในละคร จะมีแต่ความสะใจระวังตัวไว้นะคนดีมีจะพอน้ำดำไป
โอ้โห อ่า แคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหม เสื้อหรือคนที่ปลอดภัยเนี่ย อ่า อันนี้มีความหมายไหม ไม่มีอ่าไม่มีไม่มีความหมายครับหันหลังนิดนึงนี่ทีเด็ดอยู่ที่ตรงการเพ้นตรงนี้หรือว่าไม่ได้เพ้น อ่าไม่ได้เพ้น เป็นลายเสื้อเป็นลายเสื้ออ่ามีไหมมีไหม
มีไหมแล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็โหวตกันว่าใครเจ๋งเจ๋งกว่ากัน ไปสตาร์มาสตาร์มาแข่งได้
สตาร์ก็ได้นะถ้าตามก็ได้นะ พอนะครับพอ พอนะครับกลับจริงนะกลับจริง กลับจริงด้วยกลับจริงด้วย เฮ้ยไปไปตรงนู้นไป
ไม่ยอมน้องเหรอ
ไม่เห็นมีใครมาลุมเลยอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาลุมเลย ใครให้คะแนนเพื่อน ใครให้คะแนนเพื่อน ลุกออกไปหน่อยลุกออกไปหน่อยไปยืนข้างๆเพื่อนเฉยๆก็พอ มาแล้วหนึ่งคนมาแล้วหนึ่งคน มาแล้วหนึ่งคน เอาเพลงนี้เลย Gustavo Lima. Gustavo Lima
ถ้าสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครฮือถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทยไอไลบียู
โอ้ยโยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้